ท่าหนึ่งที่ชอบมาก
ครับ
รักเธอเต็ม max max เต็ม max เต็ม max เต็ม
นี่
แต่ว่ามีคนหนึ่ง
ฮะ ทำไมพี่
แม็กเต้นดีกว่าพี่อีก
เฮ้ย
ใครฮะ
ผมอยากเห็นอยากเห็น
ไอ้บอสมานี่ดิ
และนี่นะฮะ
เต็ม max เต็ม
คือช่วงโชว์ท่าเต้น
max เต็ม max เต็ม max แบบไหน5 6 7 8รักเธอเต็ม max max เต็ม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  max ไม่พอ
อะไร
มีเพื่อนผมมาอีก
อ่ะมา
ขึ้นมาทีเดียวเลยไหมแล้วก็มาเต้นทีละคน
ตื่นเต้นมากเลยครับ
รักเธอเต็ม max max เต็ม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  max แพ็ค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 ไม่ให้ใครให้โอ้โหเต้นเต็มมาก แรงมาก
เออ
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 โอ้โอ้โอ้
โอ้โห ร้องอีกสักรอบไหม
นึกว่าจะไม่เรียก
เฮ้ยพี่เป็นต่อ
ไม่น้อยใจเมื่อกี้ไม่ร้องชื่อเรา
พี่
อ้าว
ไม่ร้องชื่อเรา
เอาไปต่อไปต่อมารักเธอเต็ม max max เต็ม
อ่ะไม่เป็นต่ออ่ะรักเธอเต็มเฮ้เฮ้
มาเลยครับ
max เต็ม max เต็ม
เฮ้
max เต็ม max เต็ม
เอาท่านี้ท่านี้
เอา
นี่ฮะ
ผมปากผมคอครับผม สุดยอดมากโอ้โห
ครับผม
สนุกมากเมื่อกี้
สนุกมากข้างหลังก็คือดิ้นกันไม่หยุดเลย
คือ ข้างหลังคือจอยสนุกแล้วไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงบ้างจ้าอยู่เลย
เหรอฮะ
นี่ไหนๆเราก็มายืนบนเวทีทั้ง
ข้างหน้าเปียก
7 คนแล้ว
ครับ
มี LAZ1 แล้วก็มีบูมภูมิแบบนี้
ครับ
ร้องเพลงกันสักหน่อยไหมพี่
ได้ครับ
เฮ้ยเรา
เต็ม max
ไม่ เหรอฮะเหรอฮะ
ลำลึกความหลัง
มันมีเพลงหนึ่งอะไรนะ
ลอง เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เป็นเพลง
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์อีกไง peak ใน peak
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
peak ใน peak
เอาเป็นว่า
เงียบเลยโอเค
มันมีเพลงหนึ่งที่เราเคยร้องกันแล้วแหละ
ใช่แล้วเพลงนี้นะฮะ
ใช่
เราอ่ะ บอกไปแค่ คนโสดเท่านั้นนะครับ
โอ้ยใครไม่โสดห้ามฟังกลับบ้านเลย
ฟังได้แต่ว่า พอดีว่า
อ๋อ
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
ใจก่อนใจก่อน
ทุกคนใจร่มๆนะฮะ
ครับ อ๋อ
เบนจูเนียร์มาแล้ววันนี้อ่ะ ปวดหัวใจ
ปวดหัวใจ ปวดหัวใจแล้วก็ปวดหัว
เขา comeback แล้ว
อ๋อ
เขา comeback มาเป็น
จากน้องเบนซ์จูเนียร์กลายเป็นน้องเบนซ์ซีเนียร์
ไม่
อีกนิดนึงแก duet แล้ว
อะไรนะเมื่อกี้นี้
ถึงไหนแล้วนะถึง
อ๋อมันมีเพลงหนึ่ง
ครับ
ที่เราเคยร้องด้วยกัน
ที่ Big Mountain
ใช่
อยากจะบอกว่าเหมือนจะครบแต่ก็ไม่ครบ
ครับ
ทำไมฮะ
วันนี้เราได้ร้องกันครบกันเลย
ใช่ อยากฟังหรือยังครับ ถ้าอยากฟังนะช่วยเราร้องไปด้วยกันกับเพลงอีเวนต์
ขอพี่ตูนด้วยอ่ะ รักที่เห็นที่พบนั้นมีอยู่จริงรักที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริงอยู่ที่ว่าใครจะทานต้านไหว ส่วนตัวฉันขอแค่เพียงคนมีใจ ผ่านมาแล้ว ขออย่าเพิ่งไปโอ้ เชื่อว่ารักที่แท้ต้องมีที่มาฉันเชื่อว่ารักทุกวันต้องมีราคาแต่ที่จะฟัง หัวใจมีแฟนกว่านั้นเรื่องแบบนี้ต้องขอเวลาเท่านั้น ก็ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ไหน ได้ยินแล้วก็ขอให้ผ่านมาได้ยินแล้วก็ขอให้เข้ามาลองเอามือวางที่หน้าฉัน เธอจะไหมหัวใจที่ตรงกันเธอจะไหม รักของฉัน ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ไหน รักให้ดีก็จะเจอมุมที่ดีและเธอจะรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงจะไม่ปล่อยให้ใครๆต้องเดาจะไม่ปล่อยให้หรือต้องเหงารักของเรา
ขอให้อยู่เป็นโสดรักพวกเราเป็นนานๆครับ
หัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ไหน สุดท้ายพร้อมกันนะ ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ไหน
คนที่มีความรักโลก วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ผมครับ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ขอบคุณทุกคนมากๆขอเสียงให้พวกเราหน่อยได้ไหมครับ และนี่คือเดอะสตาร์กับ LAZ1
โอ้โห คนนี้คือ energy ล้นเหลือจริง
รอ
ทำงานหนักมาก
รอรอรอ
ครับ โอ้โห
อ้าว
สวัสดีครับ
เมกา
สวัสดีครับ